กินอะไรดีจ้าสั่งได้เลยนะ
เอาข้าวหมูทอดไข่เจียวจ้ะ
ข้าวหมูทอดไข่เจียวรอแป๊บนะจ๊ะ เปียก เปียก เปียกจริงๆด้วย
คิดถึงกันบ้างไหมอะ เราคิดถึงแหวนมากเลยนะ
เปียกหายไปไหนมา แล้วมาได้ยังไง
บอกคิดถึงแล้วก่อนสิ แล้วเราจะเล่าทุกอย่างให้ฟังหมดเลย
เฮ้ยไอ้เปียก มึงมายังไงมึงวะเนี่ยฮะ ไปเลยนะมึงออกจากร้านกูไปเลยนะไป
สวัสดีครับอาจารย์
มึงไม่ต้องมาหวัดดีกู ไม่ต้องมานับญาติกับกูด้วยกูไม่ใช่น้องพ่อมึง
พ่อใจเย็นๆก่อน
มึงหายหัวไปเป็นสิบสิบปี ไปเป็นโจรเป็นอันธพาลอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ทิ้งให้พ่อมึงก็ต้องอยู่คนเดียวพอช้ำใจเสียใจจนต้องไปบวชเป็นพระอาศัยเข้าวัดกินเนี่ย
โหจ่ายาวเลย
เฮ้ย พี่เปียก
เอาภาค เฮ้ยโตเป็นหนุ่มแล้วเว้ย แล้วนี่เรียนจบยัง
มึงไม่ต้องมายุ่งกับลูกกู ฮะ ไปเรียนไปลูกไป
พ่อ
มึงด้วยเปียก ออกจากร้านกูเลยไปไปไกลเลยไป
จ่าผมหิวข้าวเนี่ยผมมากินข้าวเฉยๆแล้วนี่ก็ร้านข้าวไม่ใช่เหรอผมขอนั่งแป๊บหนึ่งนะ
ไม่ต้องมานั่งหรอกไป
พ่อ งั้นเปียกนั่งลงก่อนเดี๋ยวฉันทำให้กิน
ได้จ้ะ
แหวนลูก
ไม่เอานะพ่อเปียกเขาก็แค่มาสั่งข้าวกินไม่ได้มาทำอะไรสักหน่อย ใจเย็นๆ
อ่ะ งั้นลูกก็รีบไปทำมา เดี๋ยวพ่อจะนั่งเฝ้าจนกว่ามันจะกินเสร็จนี่แหละ ไป
ดีเลยอาจารย์ผมจะได้อุ่นใจมีตำรวจมานั่งดูแลอยู่ใกล้ๆ ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะ
เออ
พ่อ แล้วนี่ไหนว่าต้องรีบไปโรงพักไม่ใช่เหรอ
ไม่รีบแล้ว เราก็รีบไปโรงเรียนไปลูกไป แล้วอย่าลืมนะตั้งใจเรียนด้วย จะได้ไม่ มาเป็นกุ้ยไม่มีอนาคตเหมือนคนแถวๆนี้
งั้นผมไปแล้วพ่อสวัสดีครับ
เออ
ไปนะพี่ เจอกันนะพี่เปียก
ไม่ต้องเจอแล้ว ตั้งใจเรียนนะลูก
งั้นเปียกรอแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวฉันทำให้
BUGABOOINTER